ตาย เผามันให้หมด ไม่ว่าอยู่ไหนเราจะเผาให้เกลี้ยง แผ่นดินนี้ต้องลุกเป็นไฟด้วยน้ำมือของกองทัพนาซีเยอรมัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่กับเกม Call to Arm Gate of Hell Osfont ใน DLC ใหม่ที่มีชื่อว่า Scorched Earth ใน DLC นะครับจะแบ่งเนื้อเรื่องเป็น 2 ฝ่ายนั่นก็คือเนื้อเรื่องของฝ่ายเยอรมันและฝ่ายโซเวียต แบ่งเป็นฝ่ายละ 4 ด่านด้วยนะครับ รวมเป็น 8 ด่าน ในคลิปนี้เราจะมาเริ่มที่ฝ่ายของกองทัพเยอรมันก่อนกันละกันนะ ในแคมเปญของเขา Ostfront ปี 1941 ถึง 45 นี่เลย ด่านใหม่นะครับ ด่านแรกก็คือการปิดล้อมเซวัสโตโปล ด่านที่ 2 คือ Clash at Narva ด่านที่ 3 Carpathian Turmoil ด่านที่ 4 Final Offensive ฮะ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่เซวัสโตโปลก่อนกันละกันนะ Let's go มาแล้วกองทัพเยอรมัน
May 1942.
พฤษภาคมปี 1942 เยอรมัน
The start of the planned German offensive to take the Caucasus oil fields is only weeks away.
เริ่มแผนการโจมตี คอเคซัสเพื่อ หวังจะเข้าไปเอาน้ำมัน
However, to secure its flank,
แน่นอนครับ ต้อง โจมตีจากด้านข้าง
the 11th Army first has to take two parts of the Crimea that are still in Soviet hands.
กองทัพที่ 11 ของเยอรมัน ต้องยึด2 ส่วนของแหลมไครเมีย ที่ตกอยู่ใน มือของโซเวียต
To achieve this, the Germans take the Kerch Peninsula in Operation Bustard Hunt during the month of May.
ตอนนี้ กองทัพเยอรมันสามารถยึด คาบสมุทรเคิร์สได้ใน ปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Operation Bastard Hunt
With the Kerch Peninsula cleared, the entire 11th Army can now concentrate on taking Sevastopol.
ต้องยึด ให้หมดและไปจบที่เมืองเซ วาสโตโปแห่งนี้ตรงหน้าเราครับ
Approaching Sevastopol from all sides,
เยอรมันปิด ล้อมเซวาสโตโปทุกทาง
the German 11th Army meets stiff resistance from the Black Sea Fleet and the separate coastal army
มีการต่อต้าน จากทะเลดำที่เป็นกอง เรือนำโดยอีวานเยฟิโนวิกเปโตรฟ รับหน้าที่ใน การบัญชาการป้องกันเซวาสโตโปไม่ให้ตกอยู่ในมือ
under Ivan Yefimovich Petrov. The defenders have dug in everywhere, and they are backed by around 20 fortified coastal batteries,
ของกองทัพเยอรมันครับ ฝั่งโซเวียตมีการป้องกันทุก หนทุกแห่งด้วยป้อมปืนใหญ่ ป้องกันชายฝั่ง
some of which pack a heavy punch.
ที่หันหน้ายิงใส่กองทัพเยอรมัน
Progress is slow, and heavy artillery is brought to the front in an attempt to destroy the batteries and plunge through to the city proper.
มันทำให้การบุกของ ฝ่ายเยอรมัน นั้นเป็นไป อย่างล่าช้าเพราะปืนใหญ่คอยปั่น ป่วนเหล่านี้นะครับ เป็นอุปสรรคสำคัญ เลย
In this mission, you will lead the attack on battery number 30,
ในภารกิจ นี้ เราจะต้องนำ การโจมตี ใส่ แนวป้องกันที่มีชื่อ
or Fort Maxim Gorky Eins, as the Germans call it.
ว่า Fort Maxim Gorky
You will have our heaviest siege mortar at your disposal.
เยอรมันเรียก แบบนั้นครับ ต้องใช้ siege mortar ในการเจาะแนวรบเข้าไป
Use it to silence the defenses. The battery's main guns are already out of action.
ทลายแนวป้องกันฝ่าย โซเวียตให้หมด
Use your infantry to protect the flanks.
คุณต้องใช้ทหารราบในการป้องกันการ flank ของฝ่าย
Once you have taken out the first line of defense,
สหภาพโซเวียต หลังจากทลายแนว ป้องกันแรกเสร็จ
storm the hilltop and take the fort.
แล้ว ก็ให้บุกขึ้นเนินไป
We can't allow any more delays in the offensive.
เพื่อกำจัดปืน ใหญ่ เราไม่สามารถ ล่าช้าได้อีกต่อไปโชคดี
Good luck.
โอ้โห เสียงระเบิดนี่มาก่อนใครเพื่อนเลย โซดาเต้นฟังนะ เราประสบความสำเร็จในการข้ามแม่น้ำเบลเบก แต่ส่วนยากสุดของวันกำลังจะมาถึง ปืนใหญ่ฝ่ายเราครับ ยิงอัดใหญ่เลย เราจะต้องเจาะเข้าไปใส่กองกำลังหลักของฝ่ายศัตรูและถล่มที่มั่นมันให้ราบ วันนี้วัตถุประสงค์เราต้องสำเร็จ โหคุณผู้ชมดูบังเกอร์สนามเพาะอะไรนี่ยาวเป็นแนว ภารกิจมาแล้วครับ ให้เราเคลียร์จุดต่างๆ เมื่อกี้มี tomato แล้วก็ฟาร์มไก่กับออสโทรฟใช่ไหม มาครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรก่อนดี โอ้ยเรามีของดีมากๆ คุณผู้ชมนั่นคือ Light Infantry Gun ครับ เจ้ากระบอกนี้ เราสามารถ Attack Ground ใส่พื้นที่ต้องการได้ ผมจะ Attack Ground ใส่ด้านหน้าเลยแล้วกันนะ มันจะมีเหมือนแก๊งทหารราบโซเวียตเนี่ยปักหลักอยู่ครับ นั่นก็คือบังเกอร์นี้ เอาเลยครับ จัดการเลย แล้วก็ต่อมาอีกกระบอกหนึ่งก็คือ Nebelwerfer ระยะยิงนี่ผมขอกะยิงเองได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ายิงเองได้มันจะเป็นอะไรที่perfect มากๆ เดี๋ยวยังไงเบื้องต้นลองขยับขึ้นแนวหน้าสักนิดนึง แต่ Light Infantry Gun เมื่อกี้ไม่ยอมยิงนะครับ ระยะคงไม่ได้แหละ ตั้งขาตั้ง ล็อกเอาไว้และซูมออกทำการยิงไฟ มันจะไม่ตรงเป้าเป๊ะหรอกครับพวกปืนแบบนี้ แต่ถ้าโดนมาก็มีเจ็บนะฮะ ทำได้ดีมากเหมือนฆ่าไปประมาณระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากี่คน Light Infantry Gun นายขึ้นแนวหน้าสักนิดหนึ่ง แล้วก็ระหว่างรอนายขึ้นแนวหน้าเนี่ย เราส่งทหารราบสักหนึ่งกองครับไปประจันบานเลย
Ja.
Let's go สงครามเริ่มแล้วคุณผู้ชมครับ เราเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเขาก่อนเลย Attack Ground อัดเข้าไป ระยะได้ไหม คือหมุนแล้วอะเอาป่ะ เออ สวยครับสวย ยิงเข้าไป เดี๋ยวจริงๆผมอยากยิง Nebelwerfer ต่อ แต่ต้องรอ cooldown ก่อนนะครับ ถึงจะยิงได้ ทางขวาว่าไงบ้างเนี่ย ทางขวา เออโผล่มาปุ๊บ ตายปั๊บเลย โอ้โหโคตรแม่น Light Infantry Gun นายยิงใส่บริเวณฝั่งบังเกอร์ทางซ้ายมือต่อก็แล้วกันนะ ทหารราบค่อยๆกระดึ๊บเข้าไปครับ หน่วยนี้มันโหดมาก อารมณ์เหมือนหน่วย SS เลยครับ โหดจัดๆอย่าวนไม่เห็นการเคลื่อนไหวเลยครับ
Jawohl.
เห็นแค่พวกทหารโซเวียตเนี่ยปักหลักอยู่ Light Infantry Gun ระดมยิง ได้ไหมหมู่หรือจ่า เดี๋ยวส่งอีกสักหนึ่งหน่วยเนี่ย มาเสริมทัพก็แล้วกันครับ เรามีอยู่ค่อนข้างเยอะ Mortar ฝ่ายเขาลงใส่พื้นที่ของเราคุณผู้ชม แบบนี้ไม่ดีแน่ผมว่าเราต้องถอนกำลังก่อนว่ะ แล้วก็ไปบังคับสักไม่กี่คนแทนหน่อยครับ เอาเป็นว่าคา98สักหนึ่งนาย ฉันจะพานายไปสู่ความรุ่งโรจน์ผมจะปาระเบิดใส่มันนะ วิ่งระเบิด ไปแล้ว มันบรรจุอยู่นี่หว่าอ้าวตายนี่เฮ้ย ลุกขึ้นมาได้ บาดเจ็บ รักษาบาดแผลไปก่อนสหาย จริงๆผมว่าอยากจู่โจมแบบบ้าคลั่งสไตล์ Company Hero นะครับแต่ถ้าแบบนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเราไปฆ่าตัวตายจริงไหมฮะเราก็ต้องค่อยๆเล่นไปครับ ใจเย็นๆดีกว่าเนอะ ช้าๆแต่เราชัวร์บังเกอร์เราเคลียร์แล้วคุณผู้ชมข้างหน้าทหาร ไปดักมันอย่าให้มันเนี่ยใช้ปืน MG ได้แล้วก็1หน่วยคนเจ็บเป็นไงบ้างอะ โอ้รักษาไม่ทันครับเขาเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนแล้ว เอาเป็นว่าอีกหนึ่งหน่วย ขึ้นไปสมทบกับผองเพื่อนที่ป่า ต้องพึ่งนายแล้วว่ะเพื่อน conscript มันเยอะมากและ โอ้โหโคตรไกล Reload ระหว่างรอ reload เดี๋ยวตอนนี้ขยับทหารขึ้นไปสมทบกันก่อนหมอว่าไงค่อยๆเติมไปนะหมอ แล้วตรงนี้ล่ะเราขึ้นได้ไหมปรากฏว่าเราขึ้นได้นะครับงั้นก็เอาเป็นว่าส่งพวกเขาเข้าประจำสนามเพาะเอาไว้เลย เฮ้ย นาบาวโฟถอยก่อน คำสั่งเก่ายังคาครับ ก็เลยยิงใส่อัดไป นาบาวโฟนายขึ้นแนวหน้ามาร่วมกับ Light Infantry กันที่เหลือไปเติมกำลังฮะ โอ้โหเมื่อกี้เกือบแล้ว มาครับ ต้องรีบแล้วเดี๋ยวปืนใหญ่มันเนี่ยสร้างปัญหาให้กับเรา ไม่โดนเลย เป็นการยิงที่ห่วยแตกมากๆแม็กซิมพี่แกฮะ บรรจุ ขอแบบ one shot one kill ไม่รู้เรื่องเอาซะเลยนะ ยังมีอีกมาแล้ว3 ดอกเท่านั้น 1 2โอ้เดี๋ยว โอ้ เราต้องขโมยปืนนี้มาใช้ให้ได้นะครับ เดี๋ยว เรียบร้อยประจำปืน เราเคลียร์พื้นที่แรกเสร็จแล้ว ยิงได้ไหมเนี่ย ผมว่านี่คือปืนที่ดีที่สุดในสมรภูมินี้แล้วนะครับ37 มิลลิเมตรของฝ่ายโซเวียต เอาของเขาฆ่าพวกเขาเองตาย มาเลย for the motherland น่ะมาเจอ for the fatherland หน่อยเป็นไง คนตายเยอะมากเลยครับแต่หมอเนี่ยยังรักษาให้ไม่ทันนะฮะ3 คน 1 2 2 คนครับไอ้ mortar ที่หมู่บ้านเลี้ยงไก่นี่มันสร้างความเสียหายให้กับเรามากๆเลยครับผมต้องเอาทหารผู้กล้ากับปืนเกลแวร์41มาฆ่ามัน หนึ่งศพไปแล้วกับปืนแม็กซิม mortar เสียงยิงแกจ๋ามากๆถ้าข้าไม่เก็บแกก็ไม่มีใครสามารถฆ่าแกได้แล้วอย่ามาทูตมารับวิญญาณแกแล้วโว้ย ไอ้บ้า mortar อีกหนึ่ง mortar เคลียร์ศัตรู เรียบร้อยครับเราเคลียร์ Strongpoint Chicken Farm เสร็จแล้วคุณผู้ชมเหลือจุดต่อไปผมขอขยับกองทัพทั้งหมดเนี่ยขึ้นประจันบานไปที่แนวหน้าต่อเลยละกันฮะแล้วก็เอา mortar ศัตรูที่มันตกหล่นเนี่ยไปใช้นะครับขอเวลา set up กองทัพสักครู่คนเจ็บเยอะจัดๆ ยาวเลยรักษาบาดแผล การรวมพลเสร็จสมบูรณ์แล้วคุณผู้ชมครับแต่ทว่าผมไม่สามารถเดินหน้าไปต่อได้เนื่องจากศัตรูมันส่งทัพเสริมมาเป็นทหารเรือ ผมจึงต้องเบรกกองทัพเอาไว้ก่อนและก็ต้องใช้ปืนใหญ่ในการยิง support ก่อนจะไปต่อนะครับไม่งั้นเราไปไม่ได้เนเบอร์วอฟเฟิลด้านหน้ามี MG Maxim 3-4 กระบอกคู่เลย เราต้องฆ่ามัน โอ้ดอกแรกก็โดนเลยนะครับจังๆเลยด้วยว่ะ แต่ยังเหรอครับมันมีมากกว่านั้น เอาให้เคลียร์ก่อน เราต้องใช้คำว่าปลอดภัยและไปต่อ คือตอนต้นเกมเนี่ยเราอาจจะพลาดไปในการเสียทหารเยอะแต่มันก็นะจุดมันคอขวดมากครับ หน่วยแรกเคลื่อนที่ go หน่วย2ตามครับ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะเคลียร์ป้อมปืนกลไปหมดแล้วเพราะในแผนที่ผมไม่เห็นการแจ้งเตือนว่าสามเหลี่ยมเลยครับ ถ้าเป็นแบบนั้นคือดีคำสั่งใหม่ของ Nebelwerfer ก็คือ โอ้นี่ไง ยังไม่เคลียร์ครับอีกหนึ่งป้อม ผมใส่คำสั่งหยอดยิงไปละ mortar ก็ด้วย อาจจะโหดร้ายหน่อยฮะในการสั่งคนวิ่งใส่ปืนกลแบบนี้ แต่ต้องเกมเดินต่อ อยู่เฉยไม่ได้จริงๆเกมบ้านี่ เราจะไปขยับส่วนไหนของโลกดีวะเนี่ย แต่จะรอเนเบอร์วอฟเฟิลดีคนเจ็บตอนนี้มีแค่2คนครับ จาก squad ที่2จะเป็นนี่แล้วกันเกลแวร์ 41 ต้องใช้เขาในการเคลื่อนที่ คุ้มกันข้าด้วย ภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆเฮ้ยเนเบอร์วอฟเฟิลมา สวยมาก โอ้ย เศษอิฐมอนนะฮะทับเราแตกเลยเดี๋ยวเอาหมอรักษาก่อนแล้วก็ทุกคนฮะต้องขยับมาในพื้นที่นี้ด่วนๆเลยครับ เราต้องกระชับพื้นที่แล้วเนเบอร์วอฟเฟิล ยกเลิกคำสั่งแล้วก็เดินหน้ามาเลยร่วมกับ mortar ด้วย เอา ภารกิจเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ well done จุด strong point นี้เป็นของเราโดยสมบูรณ์แล้วฮะเกม save อัตโนมัติให้ มี2นายตรงนี้นี่หว่า โอ้ ฆ่ามันเพื่อน แจ่มแมวมากอีกหนึ่งตัว จับตัวไหนตายตัวนั้น ภารกิจใหม่มาครับให้เราเคลียร์กับระเบิด ตรงไหนอ๋อตรงกระพริบเมื่อกี้นะทางทิศเหนือเดี๋ยวรักษาคนเจ็บ2คนนี้ก่อนนะ การที่เราตรวจสอบหากับระเบิดต้องใช้สมาธิและก็การเพ่งเล็งใส่พื้นที่เป้าหมายตรงนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเดินไปจู่เจอเลยไม่มีนะฮะเว้นแต่ว่าเราจะมีเครื่องมือที่เรียกว่า Mine Detector โอ้โหดูดิคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย ยิ่งเดินคือยิ่งเจอ แล้วตัวจับกับระเบิดเสร็จสมบูรณ์แล้วคุณผู้ชมครับเกมก็ตัดมันนี่เลย ด้วยกำลังเสริมของเราเราจะเจาะแนวป้องกันโซเวียตให้ราบคาบ อ๋อนี่ครับเขามี Heavy Artillery มาให้เราระเบิดโซโอ้โห ดูผู้ชมดูแผนที่ดิครับ แนวป้องกันอะไรกัน ทำไมมันยาวเหยียดเยี่ยงนี้ สนามเพาะนี่พรุนเลยครับโซเวียตขุดเขานี้ซะ เป็นรูเวอร์ เอา เดี๋ยวขอดูปืนใหญ่เมื่อกี้สักนิดนึงนะ SIG Mortar 60 เซนติเมตรแปลงเป็นมิลลิเมตรเท่ากับ 600 เนอร์แลต NR3 โคตรแรงแน่ๆเอาล่ะคุณผู้ชมขอลองยิงหน่อย ผมจะเลือกเป้าหมายเป็นพื้นที่ด้านหน้าเราแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ใกล้มากๆทำการยิงใน 3 2 1 ไฟ ยิง ไปเลยครับดูซิว่าแรงระเบิดเนี่ยจะมหาศาลมากแค่ไหน โอ้โหคุณผู้ชมดูแนวเลือดสีแดงนี่หายไปเป็นหลอดดำเทาหมดเลยนะครับเมื่อกี้ แล้วก็การ reload เนี่ยโอ้อย่างเท่ แต่ก็น่าจะนานอยู่นะครับในการบรรจุให้เสร็จเฮ้ยงั้นเอางี้ไหมในเมื่อเรามีปืนใหญ่ที่เปิดทางได้ดีขนาดนี้เนี่ยเราก็เจาะไปแค่แนวรบแนวเดียวเลยคือโยกกองทัพฝั่งซ้ายมาฝั่งนี้ให้หมดนะครับถ้าเราบุกหลายทางเนี่ยมันจะอ่อนแอไงเราก็รวมพลบุกเจาะทางเดียวไปเลยละกันนะครับเดี๋ยวขอจูงกองทัพมานี่ก่อนแป๊บหนึ่ง กองทัพเยอรมัน standby พร้อมจู่โจมและเขารอคำสั่งบุกจากผมอยู่แต่ก่อนจะบุกครับผมจะต้องใช้ปืนขนาด 600 มิลลิเมตรยิงเปิดทางเข้าไปก่อนเพื่อให้การบุกนั้นสบายหลังจากสิ้นเสียงปืนใหญ่ปั๊บทหารราบจะทำการจู่โจมทันที มาแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องระวังกับระเบิด เพราะระเบิดมันแสวงเครื่อง ตายหมดแนวเลยครับเหลืออยู่หน่อนึงเนี่ยมันรอดได้ไงก็ไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้ทุกคนบุกขึ้นเนินไป go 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 คือต้องชาร์จแล้วฮะคือถ้าไม่ชาร์จตอนนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะชาร์จตอนไหนได้บ้างแก๊งปืนใหญ่2กระบอก light infantry กันขึ้นแนวหน้าปืนต่อต้านอากาศยานขึ้นไปวางป้อมด้านหน้าไว้เลยครับแล้วก็กล่อง supply กระสุนเนี่ยเอาไว้ข้างล่างนี่ก่อนละกันหน่วย engineer รอก่อนครึ่งหน่วยอีกครึ่งหน่วยที่สามารถตรวจสอบการระเบิดได้ขึ้นไปก่อนเลยครับแต่ต้องเบิกทางก่อนขึ้นไปเสมอแล้วก็ยานเกราะเนี่ย Panzer 4กับ Panzer 3 standby ด้านหน้าเลย ไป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 รถเติมคนของเรานะครับคันนี้เดี๋ยวตามยานเกราะไปก่อน2คัน Nebelwerfer ขึ้นตามยานเกราะไปด้วยเหลือแค่ฝั่งซ้ายครับที่ยังไม่ได้ยิงในตอนนี้นะ เราพร้อมแล้วใช่หรือเปล่าในการตรวจสอบกับระเบิดเช็คให้แน่ใจว่า Mine Detector มี ทุกคนถือ ถือให้หมด มันจำเป็นต้องทำแบบนี้หรอคุณผู้ชมครับคือถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราจะ เสียหายในการเดินหน้าหากับระเบิดยังไงล่ะ เดินสกรีนทางเข้าไปก่อนเลย เป็นไงบ้าง พลขับช็อกเนื่องจากอะไรไม่รู้สภาวะงงมากๆ The Bubble นายสามารถตั้งฉากยิงเข้าป่าได้หรือเปล่า ลองดูสิระดมยิง ร่วมกับสตุก3ด้วย อัพบี ถล่มมันให้เละเป็นโจ๊ก โอ้ SE Launcher เนี่ยมันน่ากลัวมากๆคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดินแค่นิดเดียวกับระเบิดอื้อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวระหว่างรอการเคลียร์กับระเบิดเราขยับปืน600มิลลิเมตรขึ้นถนนนี่ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับจะได้ระยะยิงเพิ่มขึ้นด้วยลำบากอีกแค่นิดเดียวจะถึงพื้นที่เป้าหมายกันแล้ว แรงม้าน้อยมากๆก็เลยเคลื่อนที่ขึ้นมาช้าครับ วางตำแหน่ง เป้าหมายในการยิงครั้งนี้ก็คือบังเกอร์และปืนต่อต้านยานเกราะด้านหน้า นั่นครับคุณผู้ชม เห็นเงาลางๆก็ต้องทำการยิงใน3 2 1 ไฟ จัดไปแล้ว ขอให้แตกหมดในชุดเดียวสาธุ99 บังเกอร์พัง AT ลอยทหารราบแทบจะสูญสิ้นนะฮะ เหลือตัว2ตัวโห โหดเกินทหารราบนี่คือโอกาสในการเข้าโจมตีไป สั่งจู่โจมเลยครับนี่คือการจู่โจมแบบทันควัน แต่เหมือนกับว่าด้านหน้าเนี่ยมันมีรั้วบางอย่างอยู่จึงไม่สามารถ ผ่านไปได้ต้องใช้ยานเกราะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนครับเพราะว่าครีมจากทหารราบตัดออกไม่หมดคุณผู้ชมผมจะเอาเป็นสตุ๊กคันนี้ไปเบิกทาง สิ่งสำคัญคือต้องระวังกับระเบิดด้วยโอ้ ยังเคลียร์ออกไม่หมดนะฮะแต่ก็นะ เราข้ามๆมาเถอะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆมันเสียเวลามาก ไปแล้วแก๊งยานเกราะ ตามเข้ามาสตุก3อัพบีคือหัวหอกหลักในการจู่โจมครั้งนี้ ฝั่งทางซ้ายเราไม่เหลียวแลมันเลยเราจะบุกไปข้างหน้าเท่านั้น เอาสตุก3ไปตำแหน่งบนบังเกอร์ไว้ก่อนทหารราบวิ่งชาร์จตามขึ้นไป เดี๋ยวนี้สตุก3เราเจอเคาะจากปืน PTRD อยู่ใช่หรือเปล่าเนี่ย เหมือนมันเป๊ะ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 ใส่เราแบบต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมครับ มาแล้วส่วนปืนใหญ่เราทอกระดอกเดี๋ยวขึ้นไปข้างหน้า Pioneer Engineer ตามไปด้วยที่เหลือรอ support จากข้างหลังนี่ก่อนทหารราบเอารถขึ้นมาก่อนเลยฮะบนถนนหลักแห่งนี้ วาโบเนเบอร์วอฟของเรา ขยับตามมาด้วย การปะทะว่าไงบ้างอะศัตรูแห้งเหี่ยวหมดบังเกอร์นี่แล้วดีมาก ผมจะไปต่อเลย มีในสนามเพาะอีกบางส่วนคุณผู้ชมแต่ผมมองไม่เห็นละผมจะปล่อยไปก่อนละกันแล้วก็ไปเคลียร์ด้านหน้าเผื่อด้านหน้าเราเนี่ยมันมีบางอย่างยิงอัดมาใส่เราครับ เราจะไม่สามารถแคมป์ได้ยังไงล่ะโอเคผมเจอแล้วมันคือ ปืนครกครับ ยิงมาแล้วด้วย เอาปืนครกก่อนแล้วกัน ปืนคกแตกตายหมด เมื่อกี้เหมือนนั่นชัดเจนเลยครับ PTRD ในบังเกอร์ โผล่หัวมา ข้าจะยิงแก เดี๋ยวนี้อัดตายบังเกอร์ไปเลย มีอีกไหม โอ้โหยิงดื้อๆตายไปซะ ยานเกราะทั้งหมดทั้งมวลไป ประจำตำแหน่งไว้ก่อนตรึงพื้นที่เอาไว้ทหารราบเข้าบังเกอร์ ปืนไฟอย่าเพิ่งเข้าไปนะไอ้ปืนไฟนี่ไว้ใจไม่ค่อยได้เลยครับ มันอาจจะ burn เพื่อนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อันนี้ <laughs> จริงๆคุณผู้ชมคือ ผมแทบจะไม่ค่อยอยากจับพวกเขาเท่าไหร่เลยนะฮะ แต่ตอนนี้เราขึ้นไปได้แล้ว โอเค600มิลลิเมตรเรา ขึ้นไปอีกนะข้างหลังเรามีอะไรจะขึ้นได้อีกหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนอกจากพวกบรรดาแก๊งทหารราบที่มีนะครับเอาลงจากรถก่อนแล้วกัน1คันแล้วอีก1คันอยู่ข้างหลังใช่ไหม ไม่ยอมลงเหรอเนี่ยนายเป็นโรคติดพันรถหรือไง ลงไป เป็นหน่วยจู่โจมครับซึ่งไอหน่วยพวกนี้มันสามารถยืมกระสุนกันและกันได้บางหน่วยมันยืมกระสุนกันไม่ค่อยได้นะครับ ไปเลยขึ้นไปข้างหน้าพลขับอะไรนี่ก็ต้องลงให้หมด แนวหน้าเราปะทะอย่างบ้าคลั่งเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้ มีคนบาดเจ็บเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดตาย ทหารราบตามยานเกราะไปนะ ไปให้หมด รอสักครู่สหาย กำลังเสริมจะมาแล้วในอีกอึดใจเดียวนี้ ปืนใหญ่ของเราเดี๋ยวขึ้นไปวางตำแหน่งการยิงเนี่ยบริเวณบ้านร้างด้านหน้าเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ โอ้ฝั่งซ้ายก็พยายามยิงใส่เรานี่หว่าเนี่ย ค่อยๆคานไปนะ จุดกำบังมีน้อยมากครับ เลยต้องตามยถากรรมแบบนี้ไปก่อน แต่ขอให้มันออกมาดีเถิดนะ อย่ามีอะไรผิดพลาดเลย เฮ้ยผมว่าถ้าไอ้บังเกอร์ฝั่งซ้ายมือมันสร้างปัญหาขนาดนี้เนี่ยต้องใช้ปืน600มิลลิเมตรตั้งป้อมยิงก่อนแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าอยู่ใกล้เกินไปเนี่ยระยะยิงอาจจะไม่ได้ก็ได้ผมจะบังคับยิงเอง เราจะเอาไอ้หลุม mortar ก่อน มันแกว่งเท้าหาเสี้ยนใช่ไหม ที่แกพยายามจะฆ่าแพนเซอร์4กับแพนเซอร์3เราครับ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ตายซะเถอะ ไปแล้ว ในดอกนี้ ลงรู ระเบิดระเบิด โอ้กระสุนเหลือน้อยมากผมว่าเราเอากล่อง supply เนี่ยมาเติมให้กับยานเกราะแล้วก็ปืนใหญ่ของเราดีกว่าเนอะไม่งั้นไม่มียิงต่อครับคุณผู้ชม เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยครับนอกจากการสั่งปืนใหญ่ยิงอัดแบบบ้าคลั่งอย่างเดียวทหารราบนี่ว่างงานเลยฮะเนเบอร์วอฟเฟิลเหนื่อยหน่อยกับปืนใหญ่ขนาด600มิลลิเมตรนี่สองกระบอกเนี้ยเป็น MVP ของแผนที่นี้เลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆมันเคลียร์แนวไวมากๆทุกการยิงหนึ่งครั้งเนี่ยสร้างความเสียหายแบบมหาศาลครับทำให้เราสามารถเจาะแนวรบได้ง่ายๆผมก็สแปมยิงแบบเนี้ยไปต่อเนื่องจนทำให้ศัตรูเนี่ยค่อยๆล้มหายตายจากไปจากแผนที่อะคุณผู้ชมฮะ ผมว่าเอาทหารราบเนี่ยขยับหน่อยก็ยังดีแต่ตอนนี้พวกเขาจะกลายเป็นเหน็บชากันหมดแล้วนะครับมันว่างงานไงกล้ามเนื้อไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับก็เลยเหน็บชากิน อ่ะรถถังก็ไปด้วยเดี๋ยวตกงานกันหมดซะก่อนผมจะปิดฉากด้วยการใช้พวกทหารราบกับยานเกราะในการโจมตีศัตรู ไปเลยฮะหมดหน้าที่ของปืนใหญ่แล้วด้านหน้าเหมือนมีสามเหลี่ยมบางอย่างไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับไม่ได้ซูมดูเลยแต่เดาว่าคงเป็น mortar หรือไม่ก็ปืนต่อต้านยานเกราะสักอย่างหนึ่งเลยครับ37 มิลลิเมตรยิงอัดมาใส่เราแล้ว เหมือนจะมี mortar ด้วยนะครับเสียงมันฟ้อง แตกในดอกเดียว อ๋อพลขับมือ3มือ4เขาประจำที่แทนครับโอ้ยิงเกาะเพนเซอร์4ไม่ได้โว้ย ต้องอ้อมไปฆ่าเขา มาละ เสียง mortar มาละ โอเคเพนเซอร์4เดี๋ยวนายประจำแนวไว้ก่อนนะแล้วคันที่เหลือเนี่ยตามไปครับ รถถังอาจจะวิ่งบริเวณโซนนี้ยากหน่อยแต่ก็นะ มันคือสนามเพาะร่วมกับบังเกอร์ ก็เลยเละอย่างที่เห็นนี่นะครับ Nebelwerfer ผมพยายามยิงซ้ำใส่แนวเก่า ก็ดีครับ โอ้และย้ำดอกสุดท้ายโดนประมาณ 4-5 ตัวได้ ดีมากๆทหารสนามเพาะเป็นของพวกเจ้าแล้วผมจะบังคับเพนเซอร์3คันนี้ในการเข้าตีธงศัตรู เพื่อจบภารกิจ ไม่ละ ด้านหน้าใช่ไหมดูซิว่าแกน่ะจะยิงเกาะข้าเข้าหรือเปล่า โอ้แต่ถ้าว่ามันตายหมดก่อนครับ เป็นอะไรที่แย่มากๆคนเป็นกลัวเรายิงแม่นไปหน่อย ยิงทีนี้ตายหมดบ่อเลยคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวไงตึงพื้นที่นี้เอาไว้แล้วก็เราเนี่ยจะทำการส่งทหารราบมากฝีมือเข้าไปยึดพื้นที่แล้วก็ที่เหลือต้องเคลียร์รอบๆด้วยนะครับ ข้างบนคงเคลียร์ไม่ยากครับแต่ข้างล่างนี่ต้องวิ่งลงมาเคลียร์นะอาจจะไกลต้องใช้ปืนใหญ่ยิงเสริมไปก่อนแล้วค่อยสั่งทหารราบชาร์จเข้าไป ระเบิดเป็นลูกโซ่ทันที ตอนจบนี้ยกให้เป็นหน้าที่ของปืนไฟ Ghost Rider ตาย เผามันให้หมด ไม่ว่าอยู่ไหนเราจะเผาให้เกลี้ยงแผ่นดินนี้ต้องลุกเป็นไฟด้วยน้ำมือของกองทัพนาซีสเยอรมัน เหมือนจะมีคนอยู่ใกล้ๆนี่ <laughs> เป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆมีคนอยู่ในบังเกอร์นี้นั่นคือคนของเราและคนของเขานายไม่กล้าเข้างั้นเหรอพรรคพวก งั้นให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ตายครับเยี่ย ยังฮะยังมีอีกแต่ทว่าภารกิจเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วครับ โอ้โห เคลียร์เสร็จสมบูรณ์แล้วยังไงต่อเกม save ให้อัตโนมัติ เลยโอเค ศัตรูเสียคนไป 413 คนพาหนะ 14 เราเสียคนไป 35 เท่านั้นนะครับนี่คือสงครามจบแล้วฮะ จากความรู้สึกครับผมว่าด่านนี้เนี่ยมันไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่นักนะเนื่องจากศัตรูมันยืนขาตายเลยไม่มีใครขยับมาโจมตีเราเลยแม้แต่น้อยมันเลยเป็นเป้าซ้อมให้กับปืนใหญ่ 600 มิลลิเมตรอย่างดีเลยนะครับยิงไปแทบไม่มีโอกาสพลาดเป้าอ่ะยังไงก็คือโดนแน่นอนอ่ะเหมือนด่านนี้ให้เรามาลองของใหม่อ่ะนะ <laughs> ซึ่งก็โอเคยิงสะใจดีนะครับเอาเลยฮะเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ไว้กันเท่านี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวด่านต่อไปเราก็ค่อยมาต่อกันในวันหลังกันละกันนะครับแต่ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากที่แวะกันเข้ามาดูนะครับบ๊ายบายไปนะฮะ